วันนี้ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆขอนำเสนอเศษหยก มาอีกแล้ว ไม่ใช่ชุดเดิมนะชุดเดิมนี่นี่อยู่นี่ <laughs> ลองสังเกตดูชิ้นงาน ขนาดใหญ่นะ นี่เป็นแกนกลางของกำไลหยกคุณผู้ชม เขาเหมารวมเป็นเศษหยกหมดเลยนะ อืมขยับไม่เห็น เขาไม่เอาไปขึ้นรูปเป็นชิ้นงานอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ หรือว่าเป็นแหวน ทำเป็นหัวแหวนก็ได้แต่ก็แปลกดีเหมือนกัน เหมารวมกับ เศษหยก ชิ้นอื่นๆในราคาถูก ให้ลูกค้าเอาไป แช่น้ำอาบน้ำดื่มอย่างที่ว่าแหละ เหมือนกับกล่องสุ่มตักเป็นกองชั่งกิโลขาย แต่ว่าวันนี้โชคดี คือได้ชิ้นหนึ่งชิ้นงามมาเนี่ยแหละนะ แต่เขาก็ขัดให้นะคุณผู้ชมนะดู หนามากเลยนะ อืม แล้วลองไฟส่องผ่านไหม โอ้ ก็ผ่านนะคุณผู้ชม ถ้าไม่หนานี่คงจะเป็น หยกแก้วที่สวยเอาเรื่องเหมือนกันนั่นนะ อืมป้าบ เล็งดิสวยๆเอา เธอก็เหลือเกินจริงๆอืม พอได้เลยคุณผู้ชมนะ สวยงามอลัมตา <laughs> โอเคส่องไฟผ่าน อ๋ออ๋อเบาๆ แล้วก็ฟลุกโชคดีได้หยกก้อนมาก้อนหนึ่งดูสีนี่คุณผู้ชม ยังไม่ทันได้ ผ่าเอาเปลือกออกมีเปลือกนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเปลือกนะหยกอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเปลือกหยกเป็นยังไง ก้อนนี้ เห็นไหม เปลือกเขาจะออกสีน้ำตาลนะคุณผู้ชมข้างในเป็นเนื้อในหยก ดูมุมนี้คุณผู้ชม ดูสีเขา ความสวยงามอลังการอ่ะอันนี้เอาไฟส่องนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจะขัดกับหินกากเพชรให้คุณผู้ชมได้รับชม เนื้อข้างในว่าจะสวยขนาดไหน เขียวมรกตอยู่ละ ขัดเอาเปลือกออกก่อน อ่ะไม่เป็นไร เอาพอประมาณ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ดูชิ้นนี้ให้ให้คุณผู้ชมดู กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องจอยจ้อยพุงกลมๆนะ